จิตตังทันตัง สุขาวะหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์ที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็เข้า โหมด วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม ทุกๆวันนะครับช่วงนี้ นะครับ ก็ขออนุญาตนำ อิโต้ในตำนานของหลวงพ่อเดิมนะครับ มาให้ พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับ เป็นมีดอิโต้ที่ไซส์ใหญ่มากๆเลย นะครับ ความยาวก็ ความยาว 21 นิ้วรวมด้ามและฝักนะครับ แล้วก็ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ฝักก็จะแกะเป็น รูปองค์ปู่ฤาษีนะครับ ถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ ผมเก็บมานานแล้วนะครับ พี่น้องท่านใดที่ อยาก จะ เช่าบูชาเก็บไว้ในบ้านนะครับ เพื่อเป็น มงคล นะครับ จะดีมากๆเลย เพราะว่า เป็นมีดไซส์ใหญ่มากๆนะครับ 21 นิ้วเศษๆนะครับ รวมด้ามและฝัก ก็ถือว่า เป็นด้ามที่ใหญ่มากๆนะครับ นะครับเนี่ย สวยงามนะครับ โดยเฉพาะฝัก นะครับ แกะเป็นรูปองค์ปู่ฤาษีทั้งสองด้านเลยนะครับ เนี่ย สวยงามนะครับ เดิมๆทุกอย่างเลย นะครับ นี่ก็เป็น ส่วนของฝักเดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมส่วนของใบมีดเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาตซูมนะครับพี่น้องจะได้เห็นกันชัดเจนนะครับเนี่ย นะครับ แกะ เป็นรูปช้างนะครับ ก็ถือว่าเป็น สัญลักษณ์ ของหลวงพ่อเดิมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเดิมท่าน ก็จะใช้ช้างเป็น พาหนะในการเดินทางนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ เป็นยันตรีนะครับตรงลำตัวช้าง แล้วก็มีอักขระ ชัดเจนนะครับเนี่ย สวยงามแล้วก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ นะครับเนี่ย นะครับการตอกพระคาถาก็ ชัดเจนนะครับ เนี่ยโลหะเดิมๆทุกอย่างนะครับ ก็ ซูมได้ประมาณนี้นะครับขออนุญาต นะครับเนี่ยพี่น้องก็ลองพิจารณาดูนะครับ ด้านนี้เป็น แกะเป็นพญานาคนะครับ เนี่ยชัดเจนมากๆนะครับ พระคาถา ก็ทุกอย่างนะครับถือว่ามาเต็มพิกัดเนี่ยเต็มใบมีดเลยนะครับ ถือว่าเป็น เรียกว่าอีโต้ ตัดลมตัดไฟตัดวิบากกรรมต่างๆนะครับ ยิ่งเราถ้ามีไว้ในบ้านนะครับ จะ ป้องกัน ภัยธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นพายุอะไรต่างๆนะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับ โคนมีดก็ เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นยันนโมพุทธายะ กันมีด แน่นนะครับอีกด้านเป็น ลายตอกลายน่องสิง นะครับ ถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามและก็น่าเก็บมากๆเลย ด้าม นะครับแกะเป็น พระปิตานะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็มีโลหะรัดนะครับเนี่ย เดิมๆทุกอย่างนะครับ นะครับก็วันนี้เป็นวันที่3แล้ว เริ่มต้นศักราช มาวันที่3นะครับปี69ก็ นำวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับมีดเทพสตา นะครับเป็นไซส์ที่ ใหญ่มากๆนะครับ มาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับถือว่า เป็น วันเริ่มต้น วันที่3ของพุทธศักราช69นะครับเดือนแรกเลย นะครับ เนี่ย นะครับโลหะทุกอย่างดีมากๆนะครับ เล่มนี้นะครับ คมน่าจะ พามีด ใช้ได้จริงนะครับเพราะเป็นมีดเล่มใหญ่ๆเลย สามารถที่จะพกเข้าป่า ได้เลยนะครับ นะครับสวยงามมากๆเลย พี่น้องท่านใดนะครับมีโอกาสเข้ามาชมเข้ามาดูถ้า ชอบอย่างไรก็ลองทักเข้ามาได้นะครับ นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ น่าเก็บมากๆเลย นะครับ พบเจอได้น้อยหายากนะครับลักษณะมีดอย่างนี้ นะครับ คราบไคลต่างๆชัดเจนนะครับโดยเฉพาะโลหะ ก็ถือว่าเป็นเหล็กที่ดีนะครับ น่าจะมีส่วนผสมหลายๆอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นตะปูสังขวานอนเหล็กคานโบสถ์เสาโบสถ์ต่างๆนะครับ เนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับในแต่ละวัน แน่นอนนะครับ เหมือนที่ผมบอก ด้วยความรักความศรัทธา นะครับก็ขอเป็นสื่อกลางในการ เผยแพร่บารมีธรรมของครูบาอาจารย์นะครับ เพื่อ สืบทอดเป็นมรดกวัฒนธรรมที่ล้ำค่า สืบต่อไปนะครับ ในแต่ละคลิปนะครับก็ ไม่เกิน10นาทีนะครับเป็นการรีวิวแบบสั้นๆนะครับ เนี่ย นะครับก็ตามนี้นะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากัน นะครับเนี่ย แฟนคลับหลวงพ่อเดิมนะครับก็ ไม่น่าพลาดจริงๆนะครับเล่มนี้ ก็ถือว่าผมได้มีโอกาสไป เสาะแสวงหามานะครับเพื่อแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับ นะครับชอบอย่างไรก็ ลองทักเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0979991983 ID Line ก็เบอร์เดียวกันนะครับ นะครับ เหมือนที่ผมบอกเป็นไซส์อีโต้ที่ ใหญ่มากๆนะครับ21นิ้วเศษๆนะครับ นี่น้ำหนักก็ดีนะครับทุกอย่าง มีความสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ว่าเล่มนี้ผมก็ได้มาแจกจากแถว ตาคลีนะครับก็ถือว่าเป็น ถิ่นที่มีมีดหลวงพ่อเดิมเยอะนะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆเลย นะครับ เอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอยุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดี พี่น้องทุกท่านครับ